ก็สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามในนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ตอนนี้นะครับ9โมง10 นาทีแล้วนะครับ รถคันนี้นะครับ ลูกค้านะครับยังไม่ได้เห็นรถ ผมจะไปส่งที่อำเภอลำปลายมาศนะครับ บ้านลูกค้าอยู่ไหน ผมก็ยังไม่เคยเห็นลูกค้าส่ง GPS มาแล้ว แต่บอกอยู่ว่าอำเภอลำปลายมาศวันนี้นะครับเราไปส่งพร้อมกันเลยครับกับนิพนธ์ออโต้คาร์กับเจ้าของสโลแกนที่ว่าชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับ คันนี้เป็น Toyota Vigo นะครับ Prerunner ปี 2008 นะครับ ค่างวดลูกค้าดาวน์ 35,000 ค่างวด 6,000 กว่าบาทนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้แบบนี้นะครับ ก็ยังมีว่างอีกหนึ่งคันคันนู้นนะครับ ดาวน์ 29,000นะครับ อันนั้นเป็นปี 2007 นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้รถมือ 2 ให้กดติดตามใน YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์ไว้ได้นะครับ วันนี้นะครับเรามาชัดเจนกันเลยนะครับ ลูกค้ายังไม่เคยเห็นรถเลยนะครับ คันนี้เป็น Toyota Vigo p r u n n e r นะครับ ตอนนี้ 9 โมงนะครับ 9 โมง11 นาทีนะครับ ลูกค้าบอกให้บอกฤกษ์ยามงามดีก็คือ9โมง 19 นาที ผมหันหัวรถออกทิศตะวันออก มุ่งหน้าเดินทางสู่ทิศตะวันออกนะครับ เพื่อให้เป็นฤกษ์งามยามดี แล้วก็จะรถเข้าไปครับออกจากร้านนะครับ ใน9โมง19 นาทีตามฤกษ์ที่ลูกค้าต้องการนะครับ ลูกค้าบอกว่าให้เอารถออกจากร้านก็คือ 19 9โมงนะครับ9นาฬิกา19 นาทีนะครับ ก็ทำตามประเพณีของลูกค้านะครับ ตามฤกษ์ยามนะครับ เราไปชมกันเลยนะครับคันนี้ติดตามเข้าไปชมได้ในนิพนธ์ออโต้คาร์ได้เลยนะครับ วันนี้ดูคลิปให้จบนะครับ คันนี้เก็บงานเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับสำหรับ Toyota Vigo Prerunner 3.0 นะครับ คันนี้สวยๆเลยนะครับ จะให้ลูกค้า ที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ระยะทางก็ลูกค้าส่ง GPS มาก็ 160 กิโลนะครับ อันนี้เราส่งถึงหน้าบ้านนะครับ จัดไฟแนนซ์ถึงสถานที่นะครับ สบายใจได้นะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ไหนของประเทศไทย เราก็สามารถจัดไฟแนนซ์ให้คุณได้นะครับจะภาคเหนือภาคกลางอีสานใต้นะครับ ก็ได้หมดนะครับ ตอนนี้ใกล้จะถึงเวลาแล้วนะครับ ผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องวอร์มไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมหันหัวรถออกไปทางประตูด้านหน้านะครับ เพื่อเป็นตามสิ่งที่ลูกค้าต้องการนะครับ มานะครับ ผมจะพาเข้าไปนะครับคันนี้นะครับปลาลงปลาร้านะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็จะไปส่งให้ลูกค้านะครับ อันนี้ยังไม่ได้ออกจากเต็นท์นะครับ ตอนนี้ก็เหลืออีกไม่นานนะครับ ตอนนี้9โมง9นาทีนะครับ ลูกค้าให้ออกจากหน้าร้านนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวผมเอาไปรถไปตั้งลำไว้ให้ลูกค้านะครับ ก็คือ ตามเยอะเลิกงามยามดีนะครับ เดี๋ยวผมบีบแตรออกให้3ครั้งนะครับ ก่อนออกจากร้านก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับ ให้ลูกค้าเพื่อเป็นการสิริมงคลในการใช้ชีวิตใช้รถนะครับ จะได้ประสบความสำเร็จในการงานนะครับ อันนี้ก็พร้อมนะครับที่จะส่งมอบให้ลูกค้าแล้วนะครับ นี้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ อ๋อนะครับ อันนี้ล้างมาใหม่ๆนะครับ อ่ะใกล้ถึงเวลาแล้วนะครับ ก็เหลืออีกแค่ 6-7 นาทีนะครับ เราก็จะพร้อมเดินทางออกไปแล้วนะครับคันนี้นะครับ เสียงสายพานดังนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าโดนน้ำนะครับ ล้างอัดฉีดเมื่อวานนี้ยังไม่ได้สตาร์ทเครื่องเลยนะครับ ถ้ารถวีโก้เป็นสายพานก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้ามันโดนน้ำนะ หลังจากนั้นสักพักเดี๋ยวก็เงียบนะครับ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ ใครที่ล้างรถวีโก้จะเป็นธรรมดานะครับ อันนี้เดี๋ยวหายเดี๋ยวเงียบนะครับ ตอนนี้นะครับ เหลืออีกแค่ 5 นาทีนะครับ อีก 5 นาทีนะครับ แล้วเจอกันที่ลำปลายมาศเซอร์ไพรส์ลูกค้ากันครับไป เตรียมตัวออกเดินทางกันได้เลยครับ ไปเลย ครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็ มาถึงแล้วนะครับที่บุรีรัมย์นะครับ ตอนนี้ขับมาถึงบุรีรัมย์แล้วนะครับ นี่นะครับ ตึกร้างของกลางเมืองบุรีรัมย์นะครับ ตอนนี้ก็ถึงติดไฟแดงที่บุรีรัมย์นะครับ ถึงบุรีรัมย์แล้วนะครับ ก็ไฟเขียวแล้วนะครับ ก็ออกตัวเดินทางต่อนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงตรงที่จุดหมายแล้วนะครับ ก็เหลืออีกประมาณ 20 กว่ากิโลนะครับ ถึงอำเภอลำปลายมาศบ้านลูกค้านะครับ ลูกค้าก็น่าจะรออยู่บ้าน ผมก็ยังจับ GPS ไปนะครับ ตอนนี้ถึงสถานที่ว่าวงเวียนช้างนะครับของ ปราสาท จังหวัดบุรีรัมย์เรานะครับ เข้ามาในตัวเมืองนะครับ นี่นะครับ ก็ถึงวงเวียนช้างแล้วนะครับ ลูกค้า อดใจรออีกนิดนึงนะครับ อีกไม่นานนะครับ อีกไม่นานก็จะถึงบ้านลูกค้านะประมาณ 20 กว่ากิโลนะครับ ตอนนี้ก็ถึงวงเวียนช้างนะครับ ตึงนะครับตอนนี้ต้อง ตรงนี้ขับรถต้องระวังนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นวงเวียนนะครับ นี่นะครับ วงเวียนเนี่ยเราต้องตรงไปนะครับ ผมก็ต้องตรงไป นะครับ วงเวียนนะครับ ถึงวงเวียนช้างนะครับ นี่นะครับ ออกจากวงเวียนนะครับ ออกจากวงเวียนนะครับเข้าสู่ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ไปบ้านลูกค้ากันเลยนะครับ เดินทางต่อขับดีขับนิ่มขับสบายต้องวีโก้นิพนธ์ออโต้คาร์ครับ ตอนนี้นะครับผมก็เข้ามาสู่ในเขตหมู่บ้านนะครับของลูกค้าแล้วนะครับ ตอนนี้เข้าสู่เขต ตำบลอะไรเนี่ย เดี๋ยวดูใกล้ๆนะครับตำบล ทะเมนชัยนะครับ เทศบาลทะเมนชัยทะเมนชัยอ่านถูกไหมเนี่ย นะครับ <laughs> ก็อยู่ในบุรีรัมย์นะครับ ตอนนี้ก็เข้าใกล้ใกล้ถึงบ้านลูกค้านะครับ 650 เมตรนะ ผมก็ยังไม่เคยผมตาม GPS มานะ ลูกค้าก็บอกปักหมุด GPS ให้ผมมานะครับ ก็เข้าหมู่บ้านเนี้ยแหละครับ แต่ผมยังไม่ได้โทรหาลูกค้านะเนี่ย ผมถ่ายวิดีโอก่อนนะครับ เดี๋ยวผมว่าก็น่าจะเป็น ซอยไหนนะ เดี๋ยวผม ไม่แน่ใจนะครับตอนนี้
อีก 200 เมตรเลี้ยวซ้าย
เขาบอกว่าเลี้ยวซ้ายซอยต่อข้างหน้านะครับ น่าจะใช่นะ บ้านอะไรเนาะเนี่ยเรามาลุ้นกันบ้านอะไรนะครับ ตอนนี้บ้านอะไรเนี่ย ปื๊ดนะครับ บ้านสวนครัวนะครับบ้านสวนครัว น่าจะใช่
เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
เลี้ยวซ้ายนะครับเขาบอกให้เลี้ยวซ้ายผมก็ต้องเลี้ยวซ้ายนะครับ นี่นะครับเลี้ยวซ้ายซอยนี้นะครับ น่าจะใช่นะ วันนี้มีการเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านหรือเปล่าไม่รู้ นะครับน่าจะใช่น่าจะใช่ เลือกตั้งอะไรไม่รู้นะครับ แต่ว่าลูกค้าเดินทางมาแต่กรุงเทพนะครับเพื่อมารับรถที่บ้านนะครับมาเลือกตั้งโอเคครับใกล้ถึงแล้วนะครับ นะครับถึงแล้ว ครับบ้านลูกค้านะครับลูกค้ายืนถ่ายรูปโทรศัพท์นะครับถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับตอนนี้ก็ เดี๋ยวลงไปหาลูกค้ากันดีกว่านะครับก็สวัสดีนะครับเดี๋ยวผมก็จะตัดคลิปไปนะครับแล้วก็ เดี๋ยวไปแนะนำให้ลูกค้านะครับก็โอเค นะครับอันนี้นี่ลูกค้าถ่ายรูปรถอยู่ โอเคนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมเนี่ยครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ ไหนครับบ้านหลังไหน หลังไหนบ้านครับ
นี่แหละครับ
นี่นะครับบ้านลูกค้าถึงแล้วนะครับเดี๋ยวผมตัดคลิปออกแป๊บนึงก่อนเดี๋ยวทำอะไรให้ลูกค้าก่อนนะครับแป๊บนึง
ครับ ครับ
นะครับ เดี๋ยวนะครับหลังจากที่ผมมาถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ ก็ให้ลูกค้าไปลองรถก่อนนะครับนี่ครับเจ้าของรถสวัสดีพี่ผู้หญิงกันนะครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวใจสักครู่เดี๋ยวพี่ผู้ชายไปลองรถนะครับผมจะวันนี้ผมทำคลิปตั้งแต่นะครับรถคันนี้ออกจากบ้านนะครับแล้วก็มาถึงนี่เดี๋ยวยังไง วันนี้มาดูพี่ผู้ชายไปลองรถกันก่อนนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับลูกค้าก็ลองรถแล้วนะครับเป็นไง
แอร์เย็นมาก
เป็นไงครับพี่มาหน่อยนะครับวันนี้เสร็จแล้วนะครับลองรถเรียบร้อยนะครับ
ครับ ครับ เครื่องเงียบดีครับ
เครื่องเงียบโอเคครับเข้าร่มก่อนกับพี่ผู้หญิงก่อนนะอันนี้ผมนิพนธ์ขอมอบนะครับไม่วันนี้ไม่มีใครจับกล้องให้
ครับ ครับผม
ขอมอบนี้ให้ ยกขึ้นมาเลยก็ได้พี่ขออนุญาตนะครับนะเป็นปลาร้าแม่ธิดากับ เสื้อยืดสวยๆนะครับธนยศเบอร์ L นะพี่นายใส่ได้เนาะ
ครับครับ
เป็นไงลองรถแล้วเอาวางก่อนก็ได้เดี๋ยวผมจะถามลูกค้านะวันนี้ผมถ่ายคลิปตั้งแต่ออกมาแล้ว
ครับ
เริ่มต้นออกจากบ้านมาแล้วตามทางตลอดมาหายมาตลอดจนมาถึงหน้าบ้านนะครับเป็นไงบ้างครับพี่สอง
<laughs> ครับ ถูกใจมากเลยครับตรงปกครับ เยี่ยมเลยครับ
ชอบชอบ
<laughs> ติดตามพี่ติดตามมานานยัง
<laughs> 2 ปีกว่าแล้วครับ
2 ปี
ครับ ผมติดตาม2 ปีกว่าแล้ว
ผมว่าคันนี้คุ้มนะพี่ Toyota Vivo 2008 คันนี้ก็สวยนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็พี่ผู้หญิงนะครับ เป็นคนซื้อถามไปว่าออกจัดไฟแนนซ์ออกง่ายไหมพี่
ครับ
ง่ายจ้ะ
ฮะ
แค่2 วันรู้ผลเลย
2 วันรู้ผล
จ้ะ
นะครับ ขอบคุณมากนะ ผมขอบคุณนะคร
ครั
บ ผมันิพนธ์ออโต้คาร์ขอบคุณมากๆนะครับ
บ ครับผม ชัดเจนกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ
นี่นะครับซื้อทั้งแล้วครับ
<laughs>
ก็อยากให้ลูกค้านะครับ ฝากอะไรให้ถึงคนที่ยังไม่ได้รถว่าเป็นยังไงบ้าง ว่าอยากได้รถมือสองให้ทำไงหลายคนไม่กล้าโอนมัดจำเพราะว่ากลัว
ครับ
เราลองให้ลูกค้าดูดิว่า เป็นยังไงในการโอนมัดจำหรือว่ายังไงก่อนจองรถ
รีวิว
โอ้ไอก่อนจองรถผมคือว่า เขาไปดูในของนิพนธ์ออโต้คาร์ครับ ผมชอบใจกับคันนี้
รีวิวให้ดู
ครับ
แล้วพี่ค่อย
รีวิวชัดเจนมากครับ
add ไลน์นะ
ครับ
ใช่นะครับ add ไลน์แล้วก็ค่อย วิดีโอคอลอย่างที่ผมว่าน่ะ ต้องวิดีโอคอลคุยกันก่อนให้เห็นรูปเห็นรถแล้วก่อน
ใช่ครับ ครับ ครับ
แล้วค่อยโอนมัดจำนะครับทุกคันนะครับ
จ้ะ จ้ะ
ครับ
เพราะหนึ่งการมิจฉาชีพทุกวันนี้เยอะนะครับ
จ้ะ
ใช่ครับ
ทำไมผมขออนุญาตทำไมถึงว่าต้องรีวิวรถอย่างเงี้ย แล้วก็อะไรต่างๆให้ลูกค้าเนี่ย เพราะว่าหนึ่งก็คือ การมิจฉาชีพเราส่งจริงนะครับ นี่คือส่งจริง แล้วก็รับเงินดาวน์คือเรามารับที่บ้านลูกค้าจริงนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเดินทางหน้านะครับ ขอภาพนิ่งยืนคู่กันหน้ารถหน่อยนะครับ
ครับ
ขอภาพนิ่งหนึ่งภาพนะครับ รูปครอบครัวก็ได้3 คนนะครับ ขอภาพหนึ่งภาพนะครับก่อนที่จากกันไปนะครับ ขอหนึ่งภาพนะครับ อันนี้ขอหนึ่งภาพนะครับ ครอบครัวเราไว้นะครับ
แม่แม่แม่ตัวเปรี้ยว
โอเคครับ1 2 3นะครับ ขอบคุณนะครับ
ครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ
ครับผม
เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
ครับ <chuckles>